ก็ สวัสดีอีกรอบครับ เพื่อนๆของช่องท่องเที่ยวทั่วไทยพาเที่ยว ตอนนี้ ผมอยู่บน หน่วย วัดอุณหภูมิที่บนภูทับเบิกนะครับ ดูตอนนี้ เป็นละอองฝน มันไม่ใช่ฝนนะ แต่มันเป็นละอองครับ บรรยากาศมืดนะ เฮ้ย ตอนนี้มองไม่เห็นอะไรเลย ข้างล่างก็ เป็นลานกางเต็นท์ ให้ดูบรรยากาศครับ จะมีฝนหน่อยๆแหละ ดูไอหมอกครับ ดูไอหมอกที่มันไหลตัดทางนี้ บรรยากาศเหมือนซาปาเป๊ะเลย แต่ซาปาเขาไม่มีฝนนะครับ นี่น่าจะเป็นจุดที่สูงที่สุดแล้วของจุดแถวๆนี้ ผมก็จะให้ดูบรรยากาศบนนี้เลย อันนี้เป็นหน่วยวัด อุณหภูมิของวันนี้ครับ ทางข้างล่างที่เห็นขาวๆนั้นก็ เป็นข้างล่างครับ ที่ว่ามองเห็นแดด ก้อนเมฆสวยๆไม่เห็นแล้วครับปกคลุมไปหมด ทั้งภูเขาและ บรรยากาศ ภูทับเบิกวันนี้ ตอนนี้มืดมองไม่เห็นแล้ว ทุกจุด ที่คุม ปกคลุมไปด้วยเมฆหมอกนะ ที่นี่เป็นหน่วยวัดอุณหภูมิภูทับเบิกนะครับ ตอนนี้ โดนเมฆหมอกปกคลุมทั่ว นะครับ นี่เป็นจุดวัดอุณหภูมิและ หอดู ดาวนะครับหน่วยวัดความสูงภูทับเบิก สวยบ่ครับ ถ้าสวยก็มีโอกาสก็มาเที่ยว อากาศแบบนี้ สวยแบบนี้ ต้องที่ภูทับเบิก หมอกเริ่มบังแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยนอกจากหมอกครับตอนนี้ กลุ่มนี้เขาก็ เหมือนกำลังเก็บเต็นท์ วันนี้มันไม่ใช่วันหยุดนะครับเป็นวันอังคารแต่ก็ไม่รู้นักท่องเที่ยวทำไมเยอะอยู่ก็ไม่แน่ใจ นี่ก็ สวยสำหรับ คนไม่เคยเห็น นานๆมาเห็นตีครับ แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ทั้งวันก็จะได้ภาพแบบนี้ทั้งวัน เดี๋ยวสำหรับคลิปก็คงจะหยุดคลิปไว้เพียงแค่นี้ก่อนเดี๋ยวให้อากาศเปิดกว่านี้ ผมจะถ่ายให้ดูรอบๆบริเวณภูทับเบิกอีกทีนึง กับความสวยงาม ของภูทับเบิกครับ ตอนนี้เป็นเวลา5 โมงกว่าเองนะครับ5 โมงเช้า เนี่ยพอมันมีเมฆหมอกมาปกคลุมมันก็เป็นสภาพแบบนี้เลย ถ้าเป็นทั้งอย่างนี้ทั้งวันก็จะอย่างนี้ทั้งวันนะ หนาวครับเริ่มหนาวฮะ หมอกเริ่มหายแล้วครับ เวลาห่างกันไม่ถึง10 นาทีครับ เมื่อกี้มืดมองไม่เห็นอะไร เดี๋ยวนี้เห็นละ เดี๋ยวนะครับ ที่มองเห็นถนนอยู่ เดี๋ยวอีกสักพักจะมองไม่เห็นอะไรเลย นี่
เปียก อันตรายห้ามปีนรั้ว
เขาไม่ให้ปีนออกข้างนอก ข้างนอกเป็นหน้าผา
กลิ้งดงดงดงลงไป
เริ่มปิดแล้ว เริ่มไม่มีแล้วตรงนั้น
ไม่มืดอย่างนี้
เริ่มปิดอีกแล้วครับ เริ่มไม่เห็นถนน เวลาห่างกันไม่กี่นาที
อันไม่มี ไปขอดูดาวบนนู้น
โอ้ มันไหลมาก แล้วหลบโค้งที่มันนี้งง เร็วนะ บอกกันแล้ว ก้อนนั้นไม่ยอมไหลก้อนนี้หรอ
มันเหมือนมันจะไหลขึ้นมาใส่กัน
เออแต่ไอ้นี่มาทางนี้ทางโน้นมันจะขยับมาช้าๆมันเหมือนจะสวนกันน่ะ
อันนี้โดดมาจากทางผาหัวสิงครับ ใช่ แล้วมันจะมาชนกันอย่างนี้
อ๋อมันเลยไม่เปิดสัก เออฮะ
ถ้าบ้านเรานี่ไม่ได้ลมตีตายห่าเลย
ถนนตรงนี้เริ่มเปิดแล้ว ตรงนี้เริ่มเปิดครับ ห่างไม่ถึง 5 นาที เมื่อกี้ปิด ตรงนี้เริ่มเปิดแล้ว เป็นก้อนเมฆที่ลอย เริ่มเห็นชัด
อย่างน้อยก็
ชัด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 
ครั้งแรกของภูทับเบิกไม่ผิดหวัง แล้วมันก็จะมีครั้งต่อๆไปเหมือนเราไปเขาค้อไง เราผิดหวังแล้วเราไม่ไปอีกเลย แค่ตรงเนี้ยเธอยืนถ่ายสวยเมื่อกี้เขาบอกให้ตรงนี้
เดี๋ยวตาเป็นได้
แล้วหนูอะ
นะ ผัดกันถ่ายเลย ฮะเออแว่นตาก็ไปมา แว่นตาเป็นกลมๆหรือว่ามีอะไรรถอ่ะ
เอสเปรสโซ่เย็น75 บาทครับ ร้านกาแฟ111โค้ง แม่ค้าลอยขึ้นราคาอีก5 บาทนะ ผมมากินสี่รอบแล้วครับ เมื่อก่อน70 บาท ร้านกาแฟ111โค้ง ทำเลดีมากครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นข้างบนนะครับหลังจากได้กาแฟก่อน ข้างบนเขาบอกเขาก็ขึ้นไปส่งนะฮะ <laughs> ตามนั้นผมรอข้างบนครับ ผมอยาก ใครมาก็บอกสวยใครมาก็บอกสวยผมก็ว่าสวย
เดี๋ยวไปใกล้ว่าได้บัตรเดียว น่าไปบ่พี่
มา <laughs>
เอา ถ่ายแล้วยายเมื่อเช้าเนี้ยเป็นทะเลหมอกเลยตรงนี้ ที่พักเช้าแบบเป็นทะเลหมอกเลยอ่ะ
เอาอยู่บ่แม่
ปีนะค่ะปี ดีนะว่าตื่นเช้า สายมา7 โมงกว่าเริ่มแบบเป็นสายหมอกแบบไม่เห็นอะไร
ไม่ดีกันนะ
ใช้เวลาอยู่ตรงนี้ 39 นาที เรียบร้อย ผมว่าจะลงออกไป ไปไม่ได้ รถเข้ามา ถ้าคันนี้เขาจอดชิดให้นี่ไปได้นี่ ผมว่าจะออกผมออกไม่ได้เลยอยู่ต่ออีกพักนึงครับ รถเข้ามาปิดทางพอดีเลย
มาที่แหละเมื่อวานมา
เรียบร้อย ก็คงรอเขาไปก่อนนะครับคงไปไม่นานนะมั้ง อันนี้โดนปิดเรียบร้อยครับ ปิดเรียบร้อยโดนปิดเรียบร้อย ภูทับเบิกวัดป่าภูทับเบิกทางนั้นไม่เห็นนะครับโดนปิด นี่เป็นขยะเราครับ <laughs> พอดีผมถือของขึ้นมากินด้วย ดูด้านนี้กำลังไหลออกมา ตอนนี้มาก็จะปิดอีกรอบนะครับตอนนี้ ให้ดู
แล้วคิดดูถ้าแดดร้อนๆมันจะนั่งได้ไหม ไม่ต้องเก้าอี้นั่งได้ ใส่ตาตอนแรกเนี่ย
เรียบร้อย ไม่ถึง2 นาทีครับตรงนี้โดนปิดอีกแล้ว
ดึงข้อขึ้นไปเลย
ตรงนี้โดนปิดเรียบร้อยครับ เมื่อกี้ยังมองได้อยู่ อันนี้มองไม่เห็นแล้วนะครับ ตรงนั้นก็ไม่เห็นแล้ว นะครับถึงเวลา ผมจะได้จรลีออกจรลีกลับมาที่ วัดป่าภูทับเบิก
สามหนุ่มนายวันวัน
ก็คงไม่เห็นแล้วพอดีรถน้องเขาออกครับ ผมได้โอกาสผมจะไปแล้วครับ